One hour later.
อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนั่นเองนะครับผมที่ผมจะมาเล่นปืนนอกกระแสนั่นเองนะผมอย่างที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนะครับเนาะปืนที่ผมจะเล่นก็คือเจ้าตัวปืน FR ห้าห้าหก นั่นเองนะครับผมถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะไม่มั่นใจเรื่องชื่อเหมือนกันนะผมก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่บอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีใครเล่นแล้วไม่เคยมีใครเล่นเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีแบบว่าพวก คนที่เขาชอบเล่นปืนนอกกระแสกันนะครับแต่ว่าพวกคนที่บ้า meta อย่างผมเนี่ยไม่เล่นอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม <laughs> แต่ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่ผมพร้อมบอกข้อดีข้อเสียของมันนะครับเพราะว่าได้ลองเล่นดูแล้วครับประมาณ สองสาม ตาแล้วก็ได้ลองแต่งดูแล้วนะครับก็อ่ามีของแต่งแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะที่ลองมาแล้วก็รู้สึกว่ามันดีที่สุดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะฮะหลังจากที่ได้ปืนนะครับผมตอนนี้ขอฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะฮะเจอคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้เหมือนจะไม่มีคนลงเมืองเดียวกับเราด้วยนะครับผมโอเค อ่าฮะเดี๋ยวนะตอนนี้คือวงเริ่มบีบแล้วก็โอ้โดดไม่ขึ้นโอ้โหตัวหนักโอเคเดี๋ยวผมขอทิ้งของก่อนเอ๊ะได้ยินเสียงมาจากฝั่งนี้น้องบอทหรือเปล่าน้องบอทแน่นอนยืนทำอะไรคะน่ารักเชียวเรียบร้อยไปตายซะ <laughs> โอ้โหส่งบอทไปนอนโอเคเก็บของก่อนโอเคฮะเดี๋ยวเรา เพื่อนน่าจะสตาร์ทฮอรอแล้วฮะ start engine แล้วนะฮะผมเดี๋ยวเราจะไปหาของกันต่อนะผมไปหา airdrop ไปหา อัปเกรดกันนะผมตาม step ของเราเลยนะครับผมโอเคเพื่อนรอด้วยอย่าเพิ่งไปอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าท่าแน่โอเคไปเลย เราไปลุยกันครับผม ไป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  ตอนนี้ก็มาอยู่ที่อัปเกรดนะครับผมเพื่อนพามาอัปเกรดโอเคผมขออัปเกรดก่อนแต่ว่ามันน่ากลัวเหลือเกินครับอัปเกรดโล่งๆอย่างนี้ไม่มีเสียงไม่มีคนอ่าผมว่าผมเดินฉีกออกมาหน่อยดีกว่าโอ้ยนี่ไงล่ะ <laughs> แม่งเอ้ยเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งศพโอเคต้องใจเย็นก่อน โอเคผมชุบได้ผมชุบได้โอเคโอเคมาโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยระเบิดซ้ำลูกสองเรียบร้อยลงไปนอนเป็นขี้เลยทีเนี้ย <laughs> โอเคขอชุบก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอ็งเจอข้าเดี๋ยวเอ็งเจอข้าหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยตัวปาระเบิดปาแล้วก็หนีปาแล้วก็หนีเนี่ย อ่าฮะ เดี๋ยวผมขออ่าบินขึ้นไปเช็คก่อนเพราะว่าไอ้ตัวปาระเบิดเนี่ยมันอยู่ไหนเอ้ยกดผิดขึ้นสิโอเค อยู่ไหนจ้าไอตัวไอมือบอลปาระเบิดเล่นเนี่ยอยู่ไหน เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวแนมหาก่อนนะแถวนี้มีหรือเปล่า ไม่มีสงสัยจะเข้าร้านเบสแล้วเดินเข้าวงมาแล้วเพราะตอนนี้วงมันบีบนะครับเนาะแล้วก็เมื่อกี้เขาเราโชคดีของเราหน่อยเขาเขาอ่าไม่ได้จงใจปาฮอนะเขาจงใจปาคนเต็มๆเลยนะครับก็ฮอไม่แตก <laughs> ถ้าฮอแตกนี่งานหนักเลยนะครับต้องเดินเข้าวงไกลเลยนะฮะเนี่ยโอเคเดี๋ยวขอหาเข้าวงก่อนแล้วกัน โอเค airdrop ลูกแรกลงมาแล้วไม่ใช่ลูกแรกที่ลงมาแต่ว่าเราได้เก็บเป็นลูกแรกนั่นเองนะครับผมโอเค มาเลย เอฟ อาร์ เจ้าตัวดีหรือเพื่อนๆเนี่ยหลายคนจะติดชื่อกันในชื่อว่าฟาร์มาร์นั่นเองนะครับผมเป็นปืนหนึ่งที่ได้บอกได้เลยว่า อ่ามีข้อดีข้อเสียที่ชัดเจนนะครับมีข้อดีข้อเสียที่ชัดเจนแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของแต่งก็อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เหมือนจะมีเสียงอยู่ข้างบนนะครับน่าจะเป็นน้องบอทหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่อยากอยู่นิ่งๆให้มันยิงฮอคนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะบอทเนี่ยมันยิงฮอโคตรแม่นเลยนะครับบอทมันล็อกมันล็อกเป้าไงแล้วมันยิงฮอโดนทุกเม็ดนะฮะจะแตกเอาเข้าใจมั้ยจ้าอุ้ยเรียบร้อยลาดเพื่อน เรียบร้อย <laughs> อันนี้ยังเห็นไม่ชัดยังเห็นไม่ชัดโอเคยังเห็นไม่ชัด เดี๋ยวขอไป หาคนยิงดีกว่านะฮะบอทมันไม่สะใจเท่าไหร่เนาะไปเพื่อนเดี๋ยวรวมรวมพลกัน เหมือนว่าแถวนี้จะมีคนมาเอา airdrop ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าหาตัวเขาไม่เจอ เราก็ขโมย airdrop ที่เหลือก่อนแล้วกันไปผมขอเป็น แม็กเทนแล้วกันนะครับผมแม็กเทนธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผม ขี้เกียจไปเล่นปืนอื่นนะฮะช่วงนี้คือติดแม็กเทนอย่างเดียวนะฮะ เจ เอ เค นี่ผมไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่เพราะรังเกียจหรืออะไรแต่เล่นไม่เป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าเออผมบ่นว่าปืนมันโกงแล้วผมจะไม่เล่นนะแต่ว่าผมแค่ไม่เล่นมันเฉยๆเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเออเห็น F D O F ด่า เจ เค แล้วจะไม่เล่นเล่นนะครับผมแต่เล่นไม่เป็น เหมือนจะเห็นคนอยู่ข้างล่างนะ เหมือนจะเห็นคนวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ เดินดอกแดกดอกแดกคนด้วยนะน่ะไม่ใช่บอทนะครับ คนด้วยนะน่ะสไลด์ไปไหนหรอสไลด์ไปไหนหรอก็ตายไปดิ เดินทำไมคนเดียวจ้ามันเปล่าเปลี่ยวหัวใจไหมล่ะ เรียบร้อยไปดิ นะฮะน่าจะเดินมาคนเดียวเปลี่ยวๆเลยนะผมไม่มีเพื่อนไม่มีรถด้วย <laughs> โอ้โหน่าสงสารจัด แต่ว่าตอนนี้เอ้ยมีคนโดดอยู่ข้างหน้า มีคนชาร์จอะไรอยู่ข้างหน้าเรา โอเค เดี๋ยวเราขึ้นหอเอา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 หอ <laughs> หอไปไหนรอก่อน โอเค ตอนนี้คือยังแทบไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับผมหาแบบทั้งเกมแล้วผมนั่งแต่ฮออย่างเดียวเนี่ย อเดตรงนี้เมื่อกี้มีคนโดดนะ มีหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยเหมือนเห็นนะครับเหมือนเห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็นใช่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 จริงด้วยนี่ไงซ้ายมือ บาราบารามาดิก็มาเอ้าเวแล้วปั๊มเป็ดโอ้นึกว่าแฮกเกอร์แสดงว่ามีสองตัวมาดิครับ โอ้โหปั๊มเป็ดบวกลูกซองอย่าหนีดิแน่จริงอ่ะอย่าหนี โอ้ปั๊มเป็ดผมนึกว่ามันเล่นแฮกเกอร์ผมเห็นมันแฮกตั้งแต่ผมบินลงมาแล้วผมก็นึกว่าตัวนี้มันเล่นแฮกที่ไหนได้มันเล่นปั๊มเป็ดโอ้โหเกือบตุยแล้วไงเรา โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลย รอด้วยเพื่อนโอ้โอ้มีคนยิงมีคนยิงมีใครยิงบอมโอ้อย่ายิงโดนฮอเราเข้าใจไหมไอ้นี่ใช่ไหมเล่นไอ้เล่นแฮกเนี่ยตายไปซะโอเคโอเค เข้าเข้าวงก่อนเพื่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเดี๋ยวตาย <laughs> อ่ะฮะไม่มีคนหรือเปล่า เดี๋ยวผมลงไปเอาฮออีกลำหนึ่งแล้วกันนะจะได้บินสำรวจหาสองลำไปเลยนะครับผมโอ้ยลงมาทำไมตรงนี้เนี่ยลงข้างล่างสิ <laughs> กะผิดกะผิด อะเดอะเดมีคนยิงเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วยิงทำไมจ๊ะยิงทำไมเอ้าโอ้โหยิงไม่โดนเวละเวละเวละ อย่างนี้ก็แย่สิไปไหนครับจะเดินไปไหนเกาะส้มด้วยเกาะส้มด้วยแต่ก็แตกไปดิโอ้โหบอกได้เลยว่ามันแรงจริงๆนะครับผมเจ้าตัว เอฟ อาร์ เนี่ยนะฮะคือแรงมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้คือฆ่าไปแค่ห้าคนเองนะครับยังไม่เยอะพอสำหรับ F D O F ในการรีวิวปืนนะฮะอย่างน้อยก็สิบคนก็ยังดี <laughs> มันจะได้ไม่น่าเกลียดเลขสองตัวมันน่าจะดูดีกว่านะ <laughs> หลังๆนี่คือยิงได้สิบตัวสิบเอ็ดตัวแค่นี้แหละ <laughs> เมื่อก่อนนี่คือยิงยี่สิบกว่าตัวขึ้นนะเดี๋ยวนี้คือแบบกากลงเยอะแล้วครับผม เล่นแต่ เอ็ม พี ไงไปหนีไปเล่นแต่ เอ็ม พี นะ บี อาร์ นี่โคตรโง่เลยผมในตอนนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปลุยหาคนกันต่อดีกว่านะคลิปนี้คือฮอล้วนๆอ่ะฮะเอ้ยนี่ไงนี่ไงกลางถนนกลางถนน โอ้เดี๋ยวผมบินเลี้ยวก่อนเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวลงไปชาร์จตรงกลางแล้วผมไม่ได้เล่นรีไวด้วยตานี้เดี๋ยวอาจจะตายได้เรียบร้อยไปฮะโดน เจ เอ เค ของเพื่อนเราไป ยังไงฮะเอ้ยขวามือมีตัวอย่านะครับอย่านะครับ ตอนนี้เราก็จะกระจายกันอยู่แต่ว่าก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมโอเคเพื่อนเรายิงไปแล้วหนึ่งคนนะครับผมในส่วนของเบอร์หนึ่ง โอเคแต่ว่าเบอร์หนึ่งนี่เกาะแตกแต่ผม cover ให้ไม่ได้จริงๆเพราะมันมี smoker สโมกี้อยู่ ยังไงฮะนี่ไง ขวามือเรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนเราเรียบร้อย <laughs> ผมช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะ มันอื้อหือโอเคฉายแสงเลยแล้วกันฉายแสงข้างหลังนี่หรอเดินเดินต้อยๆเหรอเดินหือเรียบร้อยโอ้ยตอนนี้เพื่อนเราหมดทีมเลยครับเพื่อนเราหมดทีมยังไงฮะจะวิ่งไปไหนเกาะส้มด้วยยิงยากยิงยากจัดๆเลย นะผมให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูข้อดีข้อเสียของมันไปเองก่อนแล้วผมจะพูดท้ายคลิปแล้วกันนะ ของงัดระเบิดเมื่อกี้ผมฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งนะของงัดระเบิดตามไปก่อนแล้วกันไม่รู้ตรงไหนนะปามั่วๆไปก่อนโอเค เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะเอ้ยข้างหน้ามีตัวหนึ่งขอหน่อยโอ้โหโอ้โหเป็นไงล่ะครับยิงโอ้โหความแม่นของผม <laughs> ความแม่นของ F D O F เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบเพื่อนไม่ได้มันมีตัว smoke มันมีตัว smoke ใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนนะใจเย็นนะครับผมชุบไม่ได้นะไม่ใช่ไม่ชุบแต่ผมชุบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันจะมาโอ้โหผมนึกว่าจะมาส่องเราแต่ขอยิงก่อนแล้วกันยิงก่อนแล้วกันโอเคเรียบร้อย เป็นไงเลยฮะผมจะลองพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวปืน เอฟ อาร์ นะฮะปืน เอฟ อาร์ เนี่ยปืนที่เป็นคนอ่าผมจะพูดอะไรวะเป็นปืนที่มี damage เนี่ยค่อนข้างแรงนี่คือข้อดีของมันเลย damage แรงนะครับผม damage แรงมากๆแล้วก็ระยะเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมแต่ข้อเสียของมันเนี่ยมีค่อนข้างเยอะหลังที่จะเอ้ย เอ้ยเห็นโอ้โหเรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อยเดินหนีไปได้หลังจากที่ผมได้ลองเล่นมานะผมเจ้าตัว เอฟ อาร์ เนี่ยข้อเสียของมันหลักๆที่ผมเห็นเลยนะที่ผมมาจับได้โดยที่แบบแทบไม่ต้องเล่นเลยแทบไม่ต้องยิงใครเลยอ่ะก็คือในส่วนของความแม่นยำเมื่อการเล็งยิงของเขาค่อนข้างน้อยเราต้องเสียอ่าช่องแต่งปืนเนี่ยไปทางนั้นค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระสุนของเขาเนี่ยอ่าลั่นช้ามากๆนะครับผมเดินทางกระสุนเดินทางไปหาศัตรูเนี่ยค่อนข้างช้านะครับผมเลยทำให้มันเล่นยากนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือ damage แรงเหมือนว่าข้างหน้าจะมีศัตรูนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดสักตัวหนึ่งเดี๋ยวนะข้างเยอะเฮ้ยนี่ไงสามตัวเลยยังไงฮะเรียบร้อยไหมดู damage มันดิดู damage มันไอ้ปืนอ่ะมันนิ่งอยู่แล้วนะครับแต่แค่ความแม่นยำมันน้อยนะครับผมผมไม่ได้คุมเก่งอะไรเลยแต่แค่ปืนมันนิ่งนะครับเดี๋ยวผมขอยัดระเบิดเข้าไปก่อนแล้วกัน อยู่มันมันนั่งชุบกันอยู่แต่ว่าขอระเบิดเล่นๆไปหน่อยแล้วกันโอ้ข้างหลังข้างหลังซ้ายมือมีตัวอีกมาดิครับก็มาดิโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันมีตัวข้างบนด้วยนะครับมันมีตัวอยู่ข้างบนสะพานด้วยเดี๋ยวผมต้องฉีกลงมาแล้วว่ะ เดี๋ยวนะผมหาก่อนมีไหมจ๊ะคือมันมีสะพานตัวหนึ่งนะครับเราเราเราประมาทไม่ได้ แต่ว่าขอตัวนี้ก่อนเดี๋ยวโดนลัดนี่ไงล่ะ เรียบโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนแล้วโดนแล้ว นะครับผมปืน เอฟ อาร์ เนี่ยเป็นปืนที่ไม่ค่อยมีแรงดีดเท่าไหร่นะครับเรื่องแรงดีดเนี่ยไม่ต้องห่วงมือใหม่เล่นได้นะครับผมแต่ว่าความแม่นยำของเขาในทางไกลเนี่ยค่อนข้างโคตรจะน้อยน้อยมากๆนะครับผมน้อยสุดๆไปเลยเราต้องเสียของแต่งไปแต่งความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวนะน่าจะเหลือสองตัวสุดท้ายไม่น่าละมันใช่แน่ๆแหละนะครับผมแต่ว่าข้างบนนะตัวนึงผมขอขึ้นไปซอมเบิงยูเดอร์ก่อนดีกว่าอยู่ไหนจ้า เมื่อกี้มันยิงเราอยู่แถวนี้แถวไอ้ดอกเอ้ยนี่ไงซ้ายมือไปไหนจ้าวิ่งไปไหนดู damage ดีครับอ้าวอีกตัวหนึ่งตายไปแล้ว <laughs> โดนวงบีบนั่นแหละครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปให้กับ F D O F ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะที่รักกันมาโดยตลอดนะฮะก็ใครที่อยากจะดูไลฟ์สดผมก็ไม่รับปากว่าจะทุกวันนะแต่ก็เวลาหนึ่งทุ่มกดกระดิ่งเอาไว้มันจะแจ้งเตือนนะครับผมอย่างที่บอกไปครับผม เอฟ อาร์ อย่างที่เห็นไปด้วยนะที่ผมเล่นมาสักครู่นี้ไม่ว่าศัตรูจะใส่เกราะส้มหรือเกราะอะไรก็แล้วแต่ damage ของมัน ได้ทุกระยะเลยระยะใกล้ก็แรงระยะกลางก็แรงระยะไกลก็แรงคือมันสามารถเก็บศัตรูได้ทุกระยะเลยจริงๆนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับผมเรื่องอ่าความแม่นยำของเขาเนี่ยนู่นนี่นั่นนะครับมันน้อยแล้วก็ศูนย์เดินทางเนี่ยค่อนข้างช้านะครับเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเผื่ออยากเล่นปืนนอกกระแสเหมือนผมนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ